ร้อยแค้นพันใจ บทที่ 7 คืนนั้นหลังจากรับประทานอาหารค่ำร่วมกันท่ามกลางแสงเทียน เธอไม่เข้าใจว่าเขาทำพิลึกอย่างนี้เพื่ออะไร สเต็กปลากับสลัดผักอร่อยเสียจนกินจนหมดจาน ไม่เชื่อเลยว่าเขาจะทำได้ดีถึงเพียงนี้ ถามจริง ๆ เถอะ คุณชื่ออะไร
อยากรู้ไปทำไม เดี๋ยวเราก็จากกันแล้ว อย่าเก็บเรื่องเลวร้ายเอาไว้ในความทรงจำเลย
แสดงว่าคุณจะปล่อยฉันกลับใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไม กินเปลืองน่าดู
กล่าวอย่างติดตลก แต่เธอไม่ขำด้วย เวลานี้ใจจดจ่ออยากกลับบ้านเพียงอย่างเดียว ภูวรินทร์รู้สึกใจหาย ไม่เห็นท่าทางเฉยชาจากคนสวยที่นั่งตรงข้าม ความรู้สึกดีๆที่มีนั้น เขาบ้าคิดไปเองแต่เพียงผู้เดียว โมโหตัวเองเหลือเกิน ไม่ควรคิดอย่างนี้กับเธอ บอกได้ไหม คุณชื่ออะไร
เอาเถอะเผื่อว่าคุณอยากจับผมเข้าคุก บอกก็ได้ ผมชื่อภูวรินทร์เป็นไง เพราะไหม
ฉันจะจำเอาไว้ว่า ในชีวิตที่เกิดมา มีผู้ชายใจร้ายชื่อภูบรินทร์ส่วนจะจริงหรือปลอม ฉันไม่รู้หรอก ฉันเกลียดคุณ พูดจบรีบเดินเข้าไปในห้อง ล้มตัวลงนอนในส่วนของตัวเอง ภูบรินทร์ถอนใจออกมา เจ็บปวดกลางใจ เมื่อรู้ถึงความรู้สึกที่เธอมีต่อเขา หันหลังก้าวลงจากกระท่อมโดยเร็ว มิ่งขวัญสะดุ้งแต่เสียงเรียกที่ดังอยู่ตรงเชิงบันได 3 ทุ่มกว่า แต่มีคนมาหา เมื่อเปิดหน้าต่างออกดู รู้สึกประหลาดใจที่เห็นภูวรินทร์ยืนอยู่ในสภาพมึนเมา สังเกตได้จากอาการโงนเงน ถ้าเป็นเมื่อก่อน เห็นเขามาหาอย่างนี้รู้สึกดีใจ ต่างจากเวลานี้ เมื่อเขาบอกไม่ได้คิดอะไร หัวใจกลับชาด้านไร้ความรู้สึก สิ่งที่ทำได้ในเวลานั้นก็คือ เปิดประตูให้เขาเข้ามา
มิ่งขวัญ ผมถามคุณตรงๆ ยังรักผมหรือเปล่า
ทันทีที่นั่งลงกับเก้าอี้ไม้มะค่าภูวรินทร์เอ่ยถามด้วยเสียงพันกัน เหมือนคนลิ้นไก่สั้น กลิ่นแอลกอฮอล์ที่ระเหยออกมานั่น หญิงสาวรับรู้ได้ ถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ คุณเมาก็กลับไปเถอะค่ะ
แต่ผมอยากรู้ว่าคุณรักผมหรือเปล่า ถ้ายังมีความรู้สึกดีๆ ต่อกัน ผมตกลงที่จะแต่งงานกับคุณ ได้ยินไหม เราจะแต่งงานกัน
แผดเสียงดังเสียจนหญิงสาวสะดุ้ง หน้าเผือดสีด้วยความตกใจ เมื่อตั้งสติได้ รีบเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเข้มจัด คุณอาจจะผิดหวัง เสียใจจากใครบางคน แล้วนึกถึงฉันขึ้นมา เสียใจค่ะ ฉันไม่เป็นตัวสำรองให้ใครเขาหัวเราะเยาะ เชิญกลับไปได้แล้ว
มิ่งขวัญ คุณไล่ผมหรือ โธ่อนาถนัก คนอย่างนายภูวรินทร์ไม่มีผู้หญิงคนไหนต้องการ ไม่น่าเชื่อ ผมมันเลวร้ายขนาดนั้นเลยหรือ
ชายหนุ่มร้องด้วยเสียงสั้นๆ มิ่งขวัญมองด้วยสายตาเฉยชา บัดนี้ความรักที่มีต่อเขามันมลายหายไปจนหมดสิ้น เหลือแค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้น ดีใจเหลือเกินที่ไม่ถลำใจไปมากกว่านี้ เมื่อรู้ว่าในสายตาของภูวรินทร์เธอเป็นแค่ไก่รองบ่อน เสียงเคาะประตูดังๆ ปลุกให้พิมรดารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ใบหน้าซีดขาวด้วยความกลัว มือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก รีรออยู่พักหนึ่ง ไม่กล้าเปิดประตู กระทั่งเสียงตะโกนเรียกชื่อ และเคาะอย่างชนิดรัวเร็วยิ่งกว่าเดิม หญิงสาวหลับตาปี รู้ว่าถ้าหากไม่เปิด คงจะต้องมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น อย่างเขาคงไม่ยอมปล่อยให้ไทยลูอย่างมีความสุขอีกต่อไป
เปิด ได้ยินไหม
รอเดี๋ยวนะ หญิงสาวหาอาวุธป้องกันตัว แล้วก็เจอขวดน้ำ แม้ว่าเป็นพลาสติก แต่ก็มีส่วนที่แข็ง สามารถทำร้ายเขาให้บาดเจ็บ ถ้าหากว่าผลีผลามเข้ามา ทันทีที่เปิดประตูออก ร่างโซเซทำท่าล้มใส่ พิมลดาถอยกลูด ยกมือปิดจมูก เมื่อรับรู้ถึงกลิ่นเหม็นที่โชยคละคลุ้ง คุณดื่มเหล้า
ทำไม มันผิดตรงไหน ในเมื่อเป็นป่าของผม
ตามใจคุณก็แล้วกัน แต่ฉันขอบอกก่อนว่าไม่ชอบคนดื่ม คุณนอนในห้องก็แล้วกัน ฉันจะออกไปข้างนอก แสดงอาการรังเกียจออกมาอย่างชัดเจน ชายหนุ่มสะดุ้งโหยงจ้องหน้าหญิงสาวด้วยความแค้นเคือง ตรงเข้าหาอย่างรวดเร็ว และรวบร่างบางเอาไว้ระดมจูบอย่างรวดเร็ว พิมลดากรีดร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว อ้าย ช่วยด้วย อย่านะ ปล่อยฉัน เขาไม่สนใจแต่อย่างใด กดร่างงามนอนลงกับพื้น ทั้งมือและปากวุ่นวายอยู่กับเนื้อตัวของเธอ ขณะนี้กลัวจนตัวสั่น ร้องห้ามเสียงหลง แต่เขาไม่สนใจ จับต้องอยู่นานกระทั่งเธอ ฟาดมือลงไปตามใบหน้าเต็มแรง นี่แน่ ปล่อยนะ
กล้าตบผมเหรอ ได้ งั้นเรามาแลกกัน
ไม่รอช้าที่จะซุกไซจาบจ้วงเอากับเรือนร่างแน่งน้อย หญิงสาวกรีดร้องจนแน่นนิ่งไป ภูรินเองก็เมาหนัก พลอยหลับไปในเวลาไล่เลี่ยกัน กระทั่งเสียงเคาะประตูดังๆรัวขึ้นที่กระท่อม พร้อมกับเสียงเรียกชื่อภูวรินทร์ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกสลัดศีรษะไปมา เช่นเดียวกันพิมลดา ผลักร่างหนาหนักออกจากตัวอย่างรวดเร็ว เกิดความกลัวว่าจะมีคนเห็นอยู่กับเขาในสภาพเช่นนี้ นอนห้องเดียวกันคงยากที่จะเชื่อว่าไม่มีอะไรกัน คุณกำลังทำให้ฉันเสียชื่อ
ทำไมล่ะ มันไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน
แต่ฉันเสียคุณลุกไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะซ่อนอยู่ในห้อง ไล่เขาออกไปเปิดประตู ส่วนตัวเธอหลบอยู่ในห้องน้ำ ได้แต่ภาวนา คนที่เคาะประตูอย่าเข้ามาในนี้เลย แม้ว่าแม่รู้จัก แต่อับอาย หวาดกลัวต่อสายตาดูถูก ทนไม่ได้ที่จะอยู่ในสภาพเช่นนั้น ทางด้านภูวรินทร์เดินงัวเงียไปเปิดประตู โดยใส่แค่เพียงเสื้อกล้ามกับกางเกงบ็อกเซอร์
เคาะตั้งนานเพิ่งเปิด ซ่อนใครไว้หรือเปล่า
สมภพนั่นเองมองสำรวจรอบๆห้อง ภูวรินทร์ใจหายวาบ อาการงัวเงียหายเป็นปลิดทิ้ง เขาเดินออกมาข้างนอกเพื่อให้บิดาคุยตรงนี้
ไม่มีอะไรหรอกครับ เมื่อคืนเมาหนักไปหน่อย
อะไรนะ คนอย่างแกดื่มเหล้าไม่น่าเชื่อ เอ๊ะ หรือว่าพ่อไม่อยู่ ถือโอกาสดื่ม ชักทำตัวเหลวไหลใหญ่แล้วนะ
ผมขอโทษครับ แค่มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่
ทำไมไม่นอนที่บ้าน มาคลุกที่กระท่อมทำไม หรือว่าพาผู้หญิงไม่ดีมากก ใช่แน่ๆ พ่อเห็นรองเท้าผู้หญิง บอกมานะ ใคร หน้าไม่มียางอาย มานอนกับผู้ชายถึงที่
ชาทางสมภพโกรธมาก เมื่อเห็นรองเท้าผู้หญิงวางอยู่ ภูวรินทร์ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขายอมรับว่ากลัวพ่อมาก มีความรู้สึกว่าเหมือนเด็กทำผิด เมื่อถูกผู้ใหญ่จับได้ จะกลัวจนลนลานทำอะไรแทบไม่ถูก นอกจากส่อพิรุธ
พ่อครับ ไม่ใช่อย่างที่พ่อเข้าใจนะครับ
ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน รู้ว่าเป็นยังไง พ่อกลุ้มใจแทบตาย ตอนนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้ แต่แกกลับพาผู้หญิงที่ไหนไม่รู้มานอนสุขสำราญจริง ๆ
พ่อ เขาไม่ใช่ผู้หญิงเลว เป็นคนดี
เมื่อรู้ว่าไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้ เขาปกป้องทันที สมภพโกรธจนหน้าแดงก่ำ เดินเข้าไปในห้องด้วยความเร็ว มองหาทุกซอกทุกมุม โดยชายหนุ่มเดินตามติดๆ ในที่สุด เขาเปิดห้องน้ำเข้าไป สิ่งที่เห็นถึงกับอึ้ง ตาลุกวาบ ใจเต้นแรงเช่นเดียวกับพิมรดา เมื่อเห็นสมภพเท่านั้น ลุกขึ้นยืนโดยเร็ว และผวาเข้าหา กอดเอาไว้แน่น
เมื่อรู้ว่าไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้ เขาปกป้องทันที สมภพโกรธจนหน้าแดงก่ำเดินเข้าไปในห้องด้วยความเร็ว มองหาทุกซอกทุกมุม โดยชายหนุ่มเดินตามติดๆ ในที่สุดเขาเปิดห้องน้ำเข้าไป สิ่งที่เห็นถึงกับอึ้ง ตาลุกวาบ ใจเต้นแรง เช่นเดียวกับพิมรดา เมื่อเห็นสมภพเท่านั้น ลุกขึ้นยืนโดยเร็ว และผวาเข้าหากอดเอาไว้แน่น พ่อพ่อมาช่วยลดาเลยคะ
ลดาลูกพ่ออยู่ที่นี่หรือ พ่อหาลูกตั้งหลายวัน
ทั้งสองกอดกันแน่น น้ำตาไหลพรากภูวรินทร์ยืนอึ้งเงียบงัน สมองหมุนติ้วจับต้นชนปลายไม่ถูก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บิดาเรียกพิมลดาว่าลูก เธอก็คงเป็น
พิมลดาเป็นน้องสาวเรา จับน้องสาวมาทรมาน แล้วผู้หญิงชื่อสิรินภาก็เป็นแม่ของเราน่ะสิ พ่อครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ภูวรินทร์เรียกบิดาด้วยเสียงตื่นตระหนก สมภพหันกลับมามองด้วยตาลุกวาว ตบหน้าแรงๆไปหนึ่งครั้งจนหน้าหงาย
นี่แน่ ฉันควรจะถามแกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมลูกสาวฉันมาอยู่ที่นี่ แกลักพาตัวลดามาใช่ไหม
พ่อนี่น้องของผมเลยครับ
ไม่ใช่ พิมลดาเป็นลูกสาวฉันที่เกิดกับสิรินภา
เอ้า ก็พ่อบอกว่าสิรินภาคือคนที่เอาทรัพย์สินเงินทองพ่อไปหมดทำให้แม่กับน้องต้องหนีพ่อไป ผมโกรธแทน ก็เลยไปลักพาตัวลดามาที่นี่ ผมงงไปหมดแล้ว
นั่นสิคะพ่อ เกิดอะไรขึ้น แล้วผู้ชายคนนี้เรียกพ่อว่าพ่อ เขาเป็นใครคะ สองหนุ่มสาวเกิดอาการงุนงงต่อสิ่งที่เกิด สมภพถอนใจเฮือกใหญ่ รู้ว่าสิ่งที่กรอกใส่หูลูกชายนั้นไม่ถูกต้อง ความผิดตกอยู่ที่เขาเพียงคนเดียว ไม่คิดว่านภริศจะเจ้าคิดเจ้าแค้นจนถึงขั้นตามไปลักพาตัวลูกสาวสิรินภามากักเอาไว้ที่นี่ จากสภาพที่เห็น คิดว่าทั้งสองมีอะไรกันแล้ว เจ็บปวดกลางใจจนแทบทำอะไรไม่ถูก นอกจากทำร้ายภูวรินทร์แรงๆ บัดนี้เห็นชัดว่าแก้มถูกตบจนบวมเป่ง มีเลือดซึมออกจากมุมปากทางด้านซ้ายอีกด้วย
บอกพ่อมาก่อน เราสองคนมีอะไรกันหรือยัง
พ่อครับ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ผมไม่ได้ทำอะไรละดา
เอาละพ่อเชื่อเราสองคนฟังพ่อนะ คืออย่างนี้ พ่อกับสิรินภาเป็นสามีภรรยากันและมีลูกคือพิมลดา เมื่อก่อนพ่อเป็นคนเจ้าอารมณ์ ฉุนเฉียวง่าย ชอบดื่มเหล้า เวลาเมาจะเอะอะโวยวาย ไร้เหตุผล สิรินภาทนไม่ได้ ขอเลิกและแบ่งเอาเงินไปบางส่วน แต่พ่อให้ไปหมด
อ้าว แล้วที่พ่อบอกว่าเขาหลอกเอาเงินไปล่ะ
พ่อพูดไปเพราะความโกรธและน้อยใจ ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว
แล้วแม่กับน้องสาวผมล่ะ อยู่ที่ไหน
ชายหนุ่มถามเสียงเข้ม นึกหวั่นในใจว่าจะต้องเกิดเรื่องคาดไม่ถึงแก่ตนเอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีแต่อย่างใด
ก็สิรินภากับลดาไงที่หนีไป
งั้นผมก็เป็นลูกของแม่สิรินภานะสิ
ไม่ใช่ภูวรินทร์พ่อขอโทษที่โกหก ความจริงภูวรินทร์ไม่ใช่ลูกพ่อ แต่เป็นลูกหัวหน้าคนงาน ชื่อนบตายไป ตั้งแต่ภูวรินทร์อยู่ในท้อง ก่อนตายนบขอร้องให้ช่วยดูแลเรากับแม่ดอกไม้ด้วย พ่อก็เลยรับมาเป็นลูก ส่วนดอกไม้พอคลอดลูกก็ตาย
กระดูกแม่ผมอยู่ที่ไหน
วัดไงล่ะ บรรจุเอาไว้ในกอ
เจ็บปวดจนน้ำตาไหล ศีรษะมึนงง คล้ายถูกของแข็งทุบลงแรงๆ ชายหนุ่มเดินเซเซลงไปจากบ้านในสภาพที่ใส่แค่เพียงเสื้อกล้าม กับกางเกงชั้นในขาสั้น พิมรดามองตามด้วยความสงสาร เมื่อรู้ว่าเขาไม่มีใคร คนที่คิดว่าเป็นท่อ แท้จริงแล้วไม่ใช่ ซ้ำร้ายกว่านั้น ยังไปลักพาตัวเธอมาทรมาน เป็นการแก้แค้นเพราะเข้าใจผิด คิดว่าทำให้พ่อเสียใจ เวลานั้นภูวรินทร์ย่ำแย่ที่สุด ไม่รู้ว่าจะจัดการกับชีวิตอย่างไร ช้ำชอก เสียใจ อับอายจนทำอะไรไม่ถูก ส่วนเธอหันมามองบิดาด้วยดวงตาช้ำๆ พ่อใส่ความแม่ได้อย่างไร
ขอโทษ พ่อพูดออกไปเพราะความเมา
เหล้ามันทำให้สติคนย่ำแย่ขนาดนี้เชียวหรือ พ่อเลิกเถอะนะ ไม่อย่างนั้นลดาจะไม่พบกับพ่ออีก ขอตัวค่ะ
เดี๋ยวก่อนลดาจะไปไหน
เขาส่งเสียงร้องเรียกบุตรสาวด้วยเสียงดัง แต่พิมรดาไม่ใส่ใจแต่อย่างใดวิ่งลงจากบ้านไปด้วยความเร็ว น้ำตาไหลพราก รู้สึกสงสารและเห็นใจผู้ชายตัวคนเดียวอย่างภูวรินทร์ เธอจะต้องตามหาเขาให้พบ และเป็นกำลังใจให้ต่อสู้กับชีวิต
แม่ครับ ผมไม่คิดเลย ว่าจะอยู่ในโลกนี้ตัวคนเดียว โดดเดี่ยว อ้างว้าง ไม่มีที่พึ่งทางใจ ผมทำผิดอย่างมหาศาลที่ไปจับตัวคุณพิมลดามาทรมาน
ชายหนุ่มนั่งคุกเข่าคร่ำครวญอยู่หน้าโกศบรรจุกระดูกของมารดา เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากกราบไหว้หน้ารูปมารดา เขาเดินผ่านโกศแห่งนี้มาตลอดทุกครั้งที่เข้าวัด ไม่รู้เลยว่า ที่นี่คือสถานที่บรรจุกระดูกแม่แท้ๆของตัวเอง
เราไม่ควรโกรธพ่อสมภพ เขาเลี้ยงดูเรามาอย่างดี ให้ความรัก ไว้วางใจในทุกๆเรื่อง แต่เรากลับทำเรื่องร้ายแรง
ร่างใหญ่ไหวสะท้านด้วยแรงสะอื้นเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายในชีวิต เขาไม่มีกำลังพอที่จะลุกขึ้นไปเผชิญกับความจริง กระทั่งรับรู้จากการสัมผัสจากใครบางคน มือนิ่มวางลงบนไหล่ บีบเพียงเบาๆ เขาเงยหน้าขึ้น อุทานออกมาด้วยความตกใจ
คุณลดา
ใช่ ฉันเองลุกขึ้น คุณจะร้องไห้เสียใจไปทำไม สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะความเข้าใจผิด
แต่ผมไม่ควรทำอย่างนี้กับคุณเลย
ช่างเถอะ ในเมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้ว ฉันให้อภัย คนเราย่อมทำผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น อย่าเสียใจไปเลย กลับบ้าน เขาหันหน้าที่เต็มไปด้วยแววตาชอกช้ำเศร้าเสียจนพิมลดาใจหาย กุมมือเอาไว้แน่น รับรู้ถึงความร้อนเผา เธอจะต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กลับคืนมาเป็นปกติเหมือนเดิม ไม่รังเกียจที่เขาเป็นแค่เพียงลูกคนงาน
ผมไม่มีบ้านอีกแล้วครับ
กระท่อมหลังนั้นไง กลับไปอยู่ที่นั่น พ่อไม่ว่าอะไร ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณอีก1 เดือน
พิมลดา ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับ
ชายหนุ่มถามด้วยเสียงเต็มไปด้วยความดีใจ พิมลดาไม่ตอบ นอกจากยิ้มเพียงอย่างเดียว เขาถือโอกาสจับมือเธอเอาไว้แน่น แล้วเดินก้าวไปพร้อมๆกัน มีจุดหมายอยู่ที่กระท่อมน้อยในไร่กว้าง จบบริบูรณ์
ในที่สุด ความแค้นที่ผูกมัดหัวใจ กลับถูกคลายออกด้วยความรักแท้เพียงหนึ่งเดียว ร้อยแค้นพันใจ ไม่ใช่แค่เรื่องของการล้างแค้น แต่มันคือเรื่องราวของการเยียวยา การให้อภัย และการเปิดใจให้กับคนที่ไม่คาดคิด ว่าจะกลายเป็นทั้งโซ่ตรวน และที่พักใจไปในคนเดียวกัน หากคุณอินไปกับเรื่องราวของภูวรินทร์และพิมลดา ทีม Hit Love Novels ขอฝากหัวใจดวงนี้ไว้ในมุมหนึ่งของใจคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบนิยายเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้นะคะ และถ้ามีฉากไหนที่คุณประทับใจ หรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับตัวละคร ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ ทีม Hit Love Novels จะตามไปอ่านทุกข้อความเลยนะคะ